สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ
ดูก่อน โอ้อย่าอย่าดึงออกมันเป็นแถว
อืมคนขั่นเทพแสนน่ารักอย่างนั้นนะคะ
ทำแบบนี้ดีไหม
ดูก่อน
เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนชื่อนี่แหละแต่มันบอกว่า
เอามาดูก่อนแป๊บเดียวนะ
เอิมแต่งั้นบอกว่า
เอาเดี๋ยวค่อย
เพิ่งเปลี่ยนชื่อไปก็จะมาเปลี่ยนไม่ได้นะ
ไม่สวยเนี่ย
เขาไม่สบายมันส่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
กดไปหนึ่งโอเคก็กดตรงนี้
ปิดลงไป
อืม
เสร็จแล้วแล้วก็เอาอันนี้มาปิดอีก
อืม
ไม่ตรงนี้อ่ะ
นี่เหรอ
อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามานะคะ
สวย ถ้าอย่างนี้ล่ะ
ก็สวยดี
ถ้าอย่างนี้
เอ้ย อ่ามา เอาสกินบวกด้วย
ปิดมาดูเลยแบบนี้
แล้วก็คิดไม่ออกว่าทำอะไร ปิด
อ๋อ ตรงนี้
แล้วก็ตกแต่ง
โอ้ย นี่
อ่ะเอามาสวยเลย
ตกแต่ง
แล้วอันนี้ล่ะ ตรงนี้ ตรงนี้
อันหนึ่ง
ดูค่อยแม่มันขาด
อืม
แล้วก็
เริ่มเลย
เสร็จแล้วแม่
โอเคเข้ามาแล้ววิจะจะ
มันมีแค่สี่อัน
เฮ้ยเขาโดนกิน
เสร็จแล้ว
นี่เกิดมาคลิปตายดีนะเนี่ย
แล้วก็ตกแต่ง
อืมไปกิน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 
เอาตกแต่งเอาอะไรมาอันนี้ไม่ไม่อันนี้ของเขาไม่เกี่ยวเราได้แค่นี้แหละ
อันนี้เราจะมากินกันนะ
อ่ะ
กิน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 
ใคร
ของพลอยไง
หัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ใครอ่ะ
โอ้ย
พลอยทำเองแม่พลอยก่อนอ่ะเขียนชื่อพลอย
เอ้ย อ่า
ใคร
อืม
ไม่ได้เขียนไหม พลอยเด็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณกล้วยทำอะไรแม่
อุ้ยโดนกัดเลย
คุณกล้วยทำอะไรแม่
อืมเอาเขียนชื่อพลอย
คุณกล้วยทำอะไร
ที่ทำหนังสือเขียนพลอย เขียนหนังสือ
เมื่อกี้ชื่อปลอม
เออเขียนชื่อเขียนเขียนเขียนชื่อปลอมพลอย
เมื่อกี้ชื่อปลอม
ไม่ต้องมากินตูเลย อีหมาป่าไม่ต้องมากิน นี่โดนกัด
อืม
โดนกัดโดนกัด
ไม่เห็น
นั่นแหละอ่า
นี่ นี่ตัวแต่งเลย
อืมเดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วก็จะอันนี้ของเรา
โอ้ยกิ้งก่า
ไป
เปียก
เกมมาแล้วต่อ
ห้ามเด็ดขาดเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นไหม
แม่นี่ต่อดิ
ทิ้งเลยเนี่ยดาวแวบแวบแวบเลย
แม่มา ดูขอสมาธิก่อน ไหนดูนะ
โดยผู้ใหญ่ลุม โอ้ยโดนกัดจนได้ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอใจเป็นเท่านี้นะคะบ๊ายบาย